สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับรายการ Armer TH นะครับ วันนี้นะครับก็จะมา ลุ้นกันนะว่าโคลาโบในรอบนี้จะเป็นอะไรก็ ผมอาจจะไม่ได้เล่น เลยตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นตอน 6 โมงของวันที่ 30 นะฮะ 30 กันยานะฮะ ก็ มีหลายคนบอกนะว่าอาจจะเป็น My Hero อะไรอย่างนี้หรือที่ออกมาล่าสุดเลยก็จะเป็น ยายศูนย์สนิทนะก็ซึ่ง2เรื่องนี้ My Hero ผมเคยดูผ่านๆนะแต่ยายศูนย์สนิทนี่คือเก่าจริงๆครับผมไม่เคยดูเลย15ปีโอ้โห15ปีนี่คือเก่ามากๆแล้วแบบอันนี้คือไม่เคยดูจริงๆนะเดี๋ยวเราจะมา รอดูกันเพราะว่าตอนนี้ คือ ในเกมอะฮะในทีมเราอะมันไม่มี คือยังไม่ค่อยมีตัวดีๆอะฮะ อย่างน้อยก็ขอเป็นธาตุไม้ก็ได้อะไรอย่างงี้เพราะว่าธาตุน้ำนี่คือเต็มคลังแล้วฮะ เดี๋ยวมาดูกันใน Minecraft เราจะสร้างอะไรดี เราอยู่ไหนวะ อ๋อใช่เพิ่งทำคลิปนี้ไปนะ คลิปแบบทำตาม TikTok เลยที่แบบ เหมือนใส่น้ำใส่อะไรลงไปในนี้ฮะซึ่งไอ้ดำๆนี้ก็น้ำนะแต่ทำจากหมึก ไม่น่ามีใครไม่รู้จักหรอก <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งข้างในตรงนี้นะ ข้างในภูเขานะฮะนู่นดูตรงนู้นก่อน <laughs> ด้วยความว่างนะฮะ เราก็เลยได้สร้างเกาะลอยฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะตกแต่งคลิปนี้เลยดีเปล่า ดีแหละเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานแล้ว มาฮะอุปกรณ์เราจะเตรียมเป็นดินนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ โอเคแป๊บนึงนะ ผมมองไม่เห็น โอเค มา เดี๋ยวตรงนี้เราจะยกสูงขึ้นเลยนะเราจะไม่ถมชัด เราจะไม่ถมซ้ำนะฮะ โอเคโทษฮะไม่เลื่อน ไม่เอ๋ยไม่ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะยกสูงขึ้นเลยนะเราจะไม่ถมให้มันแบบ เสียเวลานะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวก็ว่าจะทำเป็นแอ่งน้ำนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนสะพานข้ามคือ มันจะออกแนวแบบถ้ำแบบสวยงามอะฮะแล้วก็มีข้างบนเป็นเหมือนบ้าน แบบเป็นถ้ำอะฮะ ตรงนี้ก็เป็นทางออกเดี๋ยวจะสร้างเป็นเมือง ก็ ค่อนข้างที่จะเป็นครั้งแรกที่สร้างใหญ่ขนาดนี้นะฮะ <laughs> ก็ถือว่าสุดยอด เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงภารกิจของ Line Rangers กันบ้างนะก็ ตอนนี้ผม ตั้งใจเอาไว้หนึ่งอย่างนะฮะที่ คือมันจะค่อนข้างที่จะแบบ สุดยอดมาก คือผมตั้งใจเป้าหมายเอาไว้ที่การ เก็บเพชรนะฮะ เหมือนเก็บเพชรไปสุ่มเกียร์นะฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังสะสมอยู่นั่นเอง ฝนตกฮะ <laughs> มันตกอะไรตอนนี้เนี่ย แล้วก็ต้องรออย่างนี้ โอ้โห ก็เราจะเก็บเพชรนะฮะ ให้เป้าหมายคือ 7,000 เพชรนะ แต่น่าจะไม่ถึง ก็ได้แค่นี้ก็ ถ้าได้ประมาณ 3,000 น่ะ ก็ยังดี อย่างน้อยคือเอาไปสุ่มเกียร์คริสต์มาสนะฮะ ก็ เกียร์คริสต์มาสนี่คือใครที่แบบยังไม่มีคือต้องสุ่มเลยนะฮะ เป็นเกียร์ที่แบบ ว่า มันโหดพอๆกับเกียร์7ดาวนะฮะ ก็ไม่ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะ ถ้าใครสังเกตดูนะ มันจะเป็นค่า status เปอร์เซ็นต์หมดเลย ก็ถือว่าดีมาก แล้วก็ แบบค่าต่างๆ มันไม่มีอันไหนไร้ค่าเลยฮะ ก็เช่นกระดิ่งอย่างนี้ อันสุดท้ายก็มีลดแร่ แล้วก็อัตราการใช้ skill หลบ skill นะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะน้อยก็เถิด แต่ว่า มันมีหลบ skill ของ เดี๋ยวก่อน มันมีหลบ skill ของ ช่องกลางด้วยนะ ช่องกลางเป็นเสื้อคริสต์มาสนะฮะ ก็แบบเป็นเสื้อที่แบบมีหลบ skill อ่ะ คือมันเป็น <laughs> มันจริงๆอุปกรณ์6ดาวส่วนใหญ่คือจะไม่มีหลบ skill อะฮะ มันก็เลยแบบถือว่าเป็นเกียร์ที่ค่าสวยมาก ก็เลยแบบ ผมก็เลยอยากได้นะ หลายคนนะบอกว่าเกียร์คริสต์มาสอะเทียบเท่ากับเกียร์7ดาว ผมก็เลยแบบ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เลยเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะมาเก็บสะสมนะฮะ เพื่อไปสุ่มเกียร์ คริสต์มาส ทำไมพูดผิดบ่อยจังวะ พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นเวลา6โมงนะฮะ 6โมงเช้านะ ไม่ใช่6โมงเย็นนะ พอดีว่าแบบ เพิ่งตื่นมา แล้วก็คือตื่นมาเร็วอะ ก่อนหน้านี้ตื่นมาแล้ว แล้วก็แบบ ไปทำธุระส่วนตัวสักนิดนึง อะไรอย่างงี้ นี่เดี๋ยวตอน เนี่ยคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็ต้องออกไปอีกแล้ว ก็ ตอนนี้เราก็แบบปูพื้นไปอะนะ มันก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน ก็ ว้าว มีคนทักมาระหว่างนี้ <laughs> โทษนะ ลาก่อน <laughs> โอเค เป็น คนในกลุ่ม Line Rangers นะฮะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า คนในกลุ่มก็คงจะรู้แล้วว่าผมออกจากกลุ่มนะฮะ ก็ <laughs> ออกทำไมมันก็มีเหตุผลนะฮะ เกียร์คริสต์มาสนี่แหละฮะ มันคือเป้าหมายของผมเลย ก็เลยว่าจะแบบ ทำแบบจะสุ่มเกียร์คริสต์มาสทั้งทีคือเราต้องเก็บสะสมฮะ ไม่งั้นเราจะแบบอดใจไม่ไหวสำหรับการดูคนอื่นนะฮะ <laughs> เราก็เลยตัดสินใจดีแล้วออกจากกลุ่ม มันเป็นการตัดสินใจที่แบบสุดยอดมาก เดี๋ยวมาดูด้านนี้เราจะทำสระตรงไหนดี เอาประมาณตรงนี้กัน มันจะได้ไม่เหมือนตรงนู้นนะ มันจะใกล้ไป เอาตรงประมาณตรงนี้ โอเค ปึ๊บ วาง ดิน คือแบบพยายามวางให้มันโยกๆอะฮะ อย่าวางตรง อย่าวางทื่อ มันจะเป็นอะไรที่แบบดูธรรมชาติมาก <laughs> โอ้ย มือไปโดน โอเค มันอาจจะไม่มีเสียงนะ Minecraft ไม่มีเสียงนะ เพราะว่าผมปิดเสียงไว้นั่นเอง ไมค์ที่ผมใช้นะฮะ มันจะเป็นเหมือนไมค์อันเนี้ยฮะ ไมค์แบบ ไมค์ที่เขาไว้หนีบอะฮะ มันก็เลยเวลา ทำคลิปอะไรอย่างงี้ มันก็เลยจะไม่มีเสียงเกมเข้า จริงๆแล้วสามารถปรับให้มีเสียงเกมเข้าได้ แต่ว่าผมอาจจะไม่เอาฮะ <laughs> มันไม่สวย มันไม่โอเคฮะ เสียงมันกระตุกอะฮะ คือแบบมันไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเรามา เอาแบบนี้แล้วกัน อาจจะมืดนิดนึงนะ ไม่รู้มืดหรือเปล่า แต่ว่า ของฝั่งผมคือมืดมาก อ่ะ ตอนนี้คือสุดยอด ถ้ำเรานี่คือใช้เวลานานมากนะ จริงๆอ่ะ มันมีเวลามากกว่านี้ แต่ผมเอาเวลาไปฟาร์มกับ Line Rangers มากกว่า เพราะมันเป็นช่วง 7.5 ปีไง แล้วมันก็จะมีของแบบเยอะ โดยเฉพาะขนนก คือแบบช่วงที่ไม่มีขนนกมานะ คือขาดแคลนมาก ก็เลยแบบ ต้องรีบฟาร์มฮะ ตรงนี้ทำไงดีวะ มันเป็นรู ไม่โอเคว่ะ โอ้ เอาไงดีวะ เอางี้ดีกว่า อ่ะ แบบนี้ละกัน ปิด ไม่ปิด ไม่ปิด เอางี้ ประมาณนี้ อ่ะ เป็นเหมือนเส้นทางสายเดียวนะฮะ แบบเดินตรงเข้าไป ไม่รู้เดินเข้าไปทำไมนะ ก็ คือไม่เข้าใจ คือในคลิปนี้เราจะได้ทำแค่2บ่อจริงๆเหรอ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะ fast forward ภาพนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไปฮะ โอเคครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่การปูพื้นนะ ปูพื้นแล้วก็ทำบ่อนิดนึงก็ถือว่า มันก็กินเวลาที่ปูพื้นนี่แหละฮะ จริงๆอ่ะผมมีใช้ Command Block ช่วยด้วย แต่ว่า มันก็ช่วยแค่บางส่วน เพราะว่า Command Block มันก็ทำได้แค่ เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ ก็ผมก็ทำได้แค่แบบสี่เหลี่ยมนะ จริงๆมันทำเป็น จริงๆมันทำเป็นแบบวงกลมอะไรอย่างงี้ก็ได้ น่าจะได้แค่วงกลมกับสี่เหลี่ยมมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาพูดเปิดคลิปนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนที่เคยพูดนะ เดี๋ยวไปพาไปทัวร์ตรงนั้นสักนิดนึง ตรงนี้นะฮะผมสร้างเล่นๆนะ สร้างเอาไว้เล่นๆเลย คือแบบไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอะฮะ อ่ะ ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็แบบเดี๋ยวจะทุบทิ้งแล้วเบียร์คอน นี่นะ เป็นทางขึ้นที่แบบ คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะ มันก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งอันนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยสร้างนะแบบนี้ แล้วมันแบบ เอ้ย อะไรวะเนี่ย สร้างผิด <laughs> คือแบบเมื่อก่อนผมเคยสร้างนะแบบนี้ แล้วมันสวยมาก ผมชอบ คือก่อนหน้านี้ เมื่อก่อนประมาณ น่าจะตอนผมอยู่อนุบาลมั้ง แล้วตอนนี้ผมอยู่ ไม่ใช่ น่าจะประมาณป.3 แล้วตอนนี้คือผมอยู่ม.5 คือแบบ คือมัน ผมเคยสร้างแบบนี้ แต่ว่าเป็นไม้โอ๊กนะฮะ แล้วมันเป็นเหมือนอาณาจักรข้างบนเลยอะ คือมันใหญ่มาก แต่ตอนนี้คือเราเพิ่งสร้างนะ ก็เลยแบบยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็ยังไม่ได้เติมหลังคา คือแบบ เนี่ยผมว่าอันนี้สวยนะ ผมชอบหลังคา ชอบข้างในอะ มันดูแบบร่มเย็นอะ ผมเห็นแล้วแบบรู้สึก นี่อยากจะเข้าไปนั่งแบบชีวิตจริงจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นะ ตรงนี้นะฮะ เรามีแผนการว่าเดี๋ยวจะมาสอนสร้างเฟอร์นิเจอร์กันนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ โต๊ะคอม อะไรพวกนี้ เตียงนอน2ชั้นแบบนี้นะฮะ จะมาสร้างกันทั้งหมด6อย่างนะ ก็เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ภูเขาของเราทั้งลูกก็ได้แค่เปลี่ยนพื้นข้างในนะ ก็แค่นั้นก็ ครับ ลาไปก่อนครับ มาปิดกันด้วยภาพนี้เลยนะครับ สุดยอดดาวินชีฮะ ก๊อปติดแบบรัวมากๆฮะ บอกเลย